มาแล้วครับ อยู่ผมแล้ว Big is me I am Seed เองครับผม และวันนี้เราอยู่ในรายการ I am Seed Upgrade คลิปแรกของซีซั่นที่สี่ นะ ก็มาถึงซีซั่นสี่แล้วทำตามครบเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วก็คือห้าร้อย sub นะ จริงๆมันควรจะทำนานแล้ว แต่ผม พอดีติดเรียน ช่วงนี้ติดเรียนเยอะหน่อย แล้วก็เพิ่งว่างมา ก็มาทำ นะ ปัญหาวันนี้ อ่ะ อันนี้คือลำโพงของผม อันนี้ชุดลำโพงที่ผมทำขึ้นมา นี่ ถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวรีวิวให้ดู เอ่อ ตอนนี้ปัญหาของมันนะผมก็คือแอมฝั่งเสียงกลางครับ มันมันเป็นนานแล้วแหละ แต่ผมผมมองข้ามไปหลายรอบแล้ว มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญนะมันจุกจิกนะผม ก็คือเนี่ยเวลาผมเปิดเพลงอะ เนี่ย ฝั่งเนี้ยจะไม่ค่อยดังครับผม เนี่ยมันจะไม่ดังแล้วฝั่งข้างนี้ดัง วิธีแก้มันมันก็มีนะก็คือแบบไปปรับเงี้ย ไปปรับตรง เอ่อ แป๊บหนึ่ง อ่ะนี่ต่อ มันต้องปรับตรงแถวๆนั้นคุณเห็นไหม นั่นอ่ะมันเป็นตัวปรับนะผมระหว่างแบบเลือกโหมดนะผมว่าให้แอมเป็นแบบว่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้มันจะเป็นแบบมันจะให้เลือกมันสามารถเลือกได้เป็นลำโพงแบบดังแบบเป็น sub เป็นเสียงแบบทุกย่าน หรือไม่ก็เป็นเสียง high นะผม มันจะเป็น low pass filter high pass filter ผมตรงนั้น อ่ะนี่เดี๋ยวผมปรับให้ดู ผมเปิดเพลงนะ เปิดอยู่นะ ผมมือไปปรับแคบๆนะผม เนี่ย มันดังนะผมดังละ ตอนนี้ดังสองข้างละอันนี้ก็ดังละ อันนี้ก็ดังละ แต่ถ้าเปิดไปสักพักนึงผมมันจะกลับมาเป็นอีก วันนี้จะมาแก้ปัญหาตรงนี้กันผมแก้ปัญหาไอ้ที่มันแบบว่าเปิดเปิดอยู่เนี่ย แล้วมันก็แบบ แบบอยู่ๆก็ตอนแรกดังสองข้างดีๆก็ไม่ดังนะ แต่ตอนแรกขอรื้อแอมออกมาก่อน <laughs> เพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็ ตัดไปตอนที่ผมรื้อแอมเสร็จแล้วแอมมาตั้งให้ดูเลยกันนะผม ไป โอเคครับผม เอาแอมออกมาได้ละเอาแอมวางก่อน ตัวนี้นะผมเป็นแอมเอ่อ ในกล้องมันจะภาพมันจะกลับด้านนะผม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับด้านให้อะกลับกลับด้านก่อนกลับด้านปุ๊บ อาจจะไม่งงใช่ไหม เออไม่งงแหละเดี๋ยวผมค่อยกลับด้านกลับนะ ตัวนี้เป็นแอม แอล เอ Star นะผม ผมไม่แน่ใจมันชื่อ แอล เอ Star ป่ะนะ ไม่รู้เขาอ่านว่าอะไร L A S T A R นะผมตัวนี้เป็นรุ่นพันสองเออเป็นรุ่นสองพันหนึ่งร้อยวัตต์ เอช ซี ซี เอ ตัวนี้อาจจะเคยเห็น เอ้ยไม่ใช่ดิ เออใช่เคย มันจะอยู่ในคลิปของไอ้ที่เป็นคลิปสั้นอะใน YouTube อะที่เป็นคลิปดอก sub หกนิ้วผม แต่มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งผมมีตัวนี้สองตัว อันนี้เป็นตัวเสียงกลางนะผม แล้วก็มีของเสียง sub อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะผม อย่างแรกก็ จับตัวแอมพิปก่อนเลย ตัวนี้เป็นแอมเก่านะผม แอมจากปีสองพันหนึ่งนะ นี่เป็นแอมจากปีสองพันหนึ่งก็แอมเก่าใช้ได้เลยทุกวันนี้ไม่รู้มีขายหรือเปล่านะ ราคาผมก็ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่ ณ ปัจจุบัน อุปกรณ์ที่ต้องมีในการแกะ power amp นะผม อันนี้เป็น เหลี่ยมหกเหลี่ยมนะ เราจะขัน power amp power amp บางรุ่นอาจจะใช้เป็นแบบไขควงก็ได้นะผม มันมีหลายแบบนะ อย่างตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมผม ก็หกเหลี่ยมขันนะ ใช้หกเหลี่ยมขันได้ ว่า อันนี้ใช้ตัวเล็ก บางรุ่นใช้ตัวใหญ่บางรุ่นใช้ตัวเล็กนะผมแล้วแต่แล้วแต่รุ่นนั้นนะว่ามันออกแบบมาจากโรงงานนะผมแล้วก็วิธีการเปิดฝาจะไม่เหมือนกันด้วย บางรุ่นเปิดตรงๆได้เลยแต่รุ่นนี้ต้องข้างๆนะผม เนี่ยผม เอาฝาออกเรียบร้อยแล้วก็เปิดข้างๆออกนะดันออกไปเลย ดันออกมา นี่อ่ะออกมาแล้ว อืม โอเค ทีนี้ด้านในมันจะเป็นนี่อันนี้นะผม อันนี้ก็เป็นน็อตล็อกแล้วก็เอาน็อตตัวพวกนี้ออกให้หมดนะผมแล้วเดี๋ยวดันบอร์ดออกไปบอร์ดตัวนี้ก็ดันใช้กันดันเอานะผม แล้วก็เอาเหล็กเหล็กยึดออก นี่ ออกเป็นอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ เหมือนเดิมครับดึงหรือดัน นี่มันเป็นแกะใหม่ๆแกะครั้งแรกครับผมยี่สิบกว่าปีคุณแกะครั้งแรกก็มันจะติดหน่อยก็ งัดให้มันขึ้นมาหน่อยพวก ไอ ซี เนี่ยมันติดอยู่ อืมเรียบร้อยผม แกะออกมาแล้วก็นี่บอกเลยเลยได้อย่างงี้ เลื่อนออกไปครับผม ฟืบออกมา ปึ๊บพลิกดูใต้แอม ที่เราจะซ่อมคือสวิตช์ตัวนี้ผมสวิตช์ตรงนี้ นี่สวิตช์แล้วก็เอาผ้าออกอันนี้เป็นกำมะหยี่ผ้ากำมะหยี่เฉยๆผมกันฝุ่นเข้า แต่เข้าไปแล้วแหละผมว่า เราก็จะใช้เป็น นี่ นะครับเป็นน้ำยาล้างวงจรนะผมน้ำยาล้างวงจร ในการล้างตัว สวิตช์มันนะผม ฉีดฉีดสวิตช์เข้าไปฉีดเข้าไปสวิตช์มันนะผม เนี่ยไอ้น้ำยาพวกนี้นะผมคุณสมบัติมันก็คือมันจะแห้งเร็วแล้วมันจะไม่ทิ้งคราบเนี่ยผมมันจะแห้งเร็ว นี่ นะเป็นน้ำยา ใช้โซเน็กใช้พวกนี้ไม่ได้นะผมเพราะมันจะทิ้งคราบมันจะทำให้ช็อตนะผม นี่ก็ฉีดเข้าไปแล้วผมฉีดไปชุ่มๆ แล้วก็สับขึ้นลงครับผม ให้มันเหมือนการล้างล้างตัวของ สวิตช์นะผมเพราะว่าสวิตช์มันก็ใช้งานมานานนะยี่สิบกว่าปีไม่เคยล้างก็ ก็ต้องทำความสะอาดมันสักหน่อย
A few minutes later.
โอเคครับผมหลังจากที่เนี่ยเราฉีดเรียบร้อยแล้วก็เช็ดทำความสะอาด นะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้ฉีดไปแล้วนะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยมันก็จะแห้งๆอย่างเงี้ย อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณห้านาทีผมเพื่อให้มันแห้ง นะ ก็ นี่ได้ออกมาประมาณนี้ เราก็จะทำการประกอบครับผมก็ไม่ยังไม่ประกอบแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวเครื่องเนี่ยใส่ไปในกรอบมันก่อนผมก็ยึดน็อตคร่าวๆแล้วก็เทสดูว่าผมเวลามันมีเกิดมีปัญหาจะได้ถอดออกมา ใหม่อีกรอบได้ผมก็ ถอดง่ายๆนะไม่ใช่ถอดง่ายๆไม่ต้องไปเปิดฝาเปิดอะไรเยอะนะผม อ่ะก็กรอบมันมากรอบอันนี้กรอบมัน อันนี้ฝาข้างผมอันนี้ฝาข้างสองฝั่ง นะวางเรียงไว้อันนี้ก็ตัวเครื่อง เหมือนเดิมผมก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยใส่เข้าไป เอ้ยผิดด้านเกือบไปแล้ว นี่ใส่เข้าไป ปึ๊บให้ตรงแล้วก็วางไว้ผม มันจะมีช่องของมันนี่แล้วก็กดกดตรงที่มันเป็นซิลิโคนอยู่นะตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เซ็นเซอร์วัดความร้อนอยู่นะผม เซ็นเซอร์วัดความร้อนตรงนี้ นะนี่ประมาณนี้ แล้วก็ เอาตัวเหล็กของมันผมนี่อันนี้เหล็กของมัน ประกอบไปครับประกอบกับ
แบตสว่านหมดนะโอ้ยไขมือ มี <laughs> part ไหนไม่ทำทำอะไรที่ไขน็อตทีไรแบตสว่านหมดทุกที
โอเคครับผมเรียบร้อย ใส่น็อตครบแล้วแล้วก็ต่อสายผม ผมไปถอดจากตัวลำโพงที่ผมใช้เลยนะผมก็ไปถอดมาลำโพงที่ผมใส่ใช้ฟังเพลงนะผม นี่ วิธีการต่อ power amp พวกนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะ ก็มีต่อ กาวรีโมทแล้วก็บวกครับผมรีโมทกับบวกก็ต่อรวมกันนะผม นี่ผมทำใส่ รีโมทกับบวกอันนี้รีโมทกับบวกแล้วก็กาว นี่อันนี้กาวนี่รีโมทกับบวก นะแล้วก็ ตัวลำโพงที่ผมใช้ test นี่ผมมีตัวนี้นะตัวหนึ่ง แล้วก็ชุดนี้ ผมจะต่อผ่าน crossover ผมตรงนี้แต่ว่าผมจะใช้แค่ เสียงกลางนะผมเสียงแหลมผมจะไม่ได้ต่อนะผมก็จะปล่อยว่างไว้ ก็เราสายเสียบต่อตรงไปแล้วต่อเข้าไป อันนี้ก็บวก บวกเข้าบวกนะผม ลบเข้าลบ
แล้วก็สุดท้ายผม
อันนี้เป็นตัวสายจริงๆต้องต่อปีก่อนนะผมแต่ว่าพอดี ถ้าผมจะต่อปีผมต้องยกตัวลำโพงลงมาผมก็ไม่อยากจะต่อปีก็เลยต่ออย่างนี้ก่อนนะได้เหมือนกัน ใช้ชั่วคราวได้ผมเพื่อการทดลองดูเฉยๆนะว่าใช้ได้ไหมแบต แบตนี่ แบต อ่ะดูแบตหน่อย นี่อันนี้คือแบตผมใช้แบตเป็นเอ่อแบตเป็นสิบสองโวลต์ เจ็ดสิบแอมป์นะสองเจ็ดสิบแอมป์ โอเคผมติดแล้วครับ นี่ผมตอนนี้ก็ต่อ power amp เข้าไปเรียบร้อยผมก็นี่ไฟบวกลบเข้าที่แบตเตอรี่ตรงนี้ แล้วแบตเตอรี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นนี่อันนี้ไฟขึ้นสีเขียวผมก็คือใช้งานได้ เลิกปรับโหมดตัวปรับโหมดผมก็จะสับ สามทาง สับไปตรงกลางผมจะสับที่ตรงกลางแล้วก็เปิด เปิดเสียงนิดหน่อย ลองดู อ่ะนี่ ลองลองเปิดดู
She asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.
อันนี้ผมมือมือไม่ได้จับนะ ถ้าเป็นปกติเวลาเราเปิดแบบถ้าผมเปิดนะแล้วผมไม่ได้จับไว้มันก็จะดังข้างเดียวหรือไม่ก็ไม่ดังนะผมแต่นี้ดู
Palm of my hand, I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me, I'm ready.
ไงแล้วก็เดี๋ยวผมปรับเป็น ปรับเป็น sub นะผมปรับ sub ดู ปรับไปช่อง sub
Sing my name out loud, yeah, they hear me that. All the crowds up in the sound, in the ground, running, up and coming, ain't nothing, yeah,
เงียบ
I'ma keep it one hundred, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan, I'm gonna stop till I make the top now.
เบาเสียงนะครับแล้วก็ปรับอ่ะ อันนี้ก็
Started from the bottom, yeah, I wanna
อ่ะเป็น high pass test high pass นะผม high pass จะเบสไม่ค่อยออกแต่ว่าจะฟังได้ผม นะ ลองเปิดเบสดู เนี่ยผมก็สลับการซ่อม power amp นะผม นี่ ก็ถือว่าโอเคนะผม วิธีนี้มันเป็นวิธีการแก้ปัญหากับบางตัวนะผมบางตัวก็อาจจะเป็นที่จุดอื่นนะผม นะใครเจอใครเจออาการแบบไหนแบบแปลกๆนะผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะผมสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของพวก power amp รถยนต์นะผม ก็วันนี้คงผมคงต้องไปก่อนนะเพราะว่านี่ก็ซ่อมเสร็จแล้วนี่เห็นไหมแต่ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวไปใส่ตอน นอกรอบนะผมเดี๋ยวผมใส่เพราะเดี๋ยวผมก็จะประกอบกลับเข้าตัวตู้นะผมประกอบกลับ นะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับซ่อมของอะไรอีกนะคอมเมนต์ได้เลยอยากให้ผมซ่อมอะไรพวกเกี่ยวกับลำโพงอ่ะคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมทำ ถ้าถ้าผมหาของมาทำได้นะ ก็นั่นแหละพวกไวเบียดพวกนี้ถ้าผมหาลำโพงที่ไวเบียดได้เดี๋ยวผมก็จะหามาทำนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์งานที่โดยสำหรับคลิปหน้าไปสวัสดีครับ
Turn up, let's let's go.